สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ น้องเมยนะครับ นักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตด้วยการถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็เพิ่งมีผล การตัดสินของศาลออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็พี่หนุ่มมาทำรายการในวันนี้ และตอนต้นของรายการนะครับ พี่หนุ่มแกก็ทักทายคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็เลยทำให้รู้ว่าทั้งคู่ รวมถึงพี่สาวของคุณเมยเนี่ยเคยมาออกในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2561 สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ โหนกระแสยังออกอากาศ ตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับ จันทร์ถึงพฤหัสที่ช่อง 28 จนมาถึงปัจจุบันที่กลายมาเป็นรายการภาคกลางวันนะครับ แล้วก็มีทั้งช่วง ในทีวีกับช่วงออนไลน์นะครับ ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเทปนี้นะครับเป็นหนึ่งในเทปที่แบบ ทำให้ผมแบบเสียน้ำตานะครับร้องไห้แบบไปหลายรอบมาก แล้วก็ในรายการมันจะมีการใช้ศัพท์ทางเกี่ยวกับเรื่องของศาลกับศัพท์ทาง ยศตำแหน่งเกี่ยวกับทหารเยอะนะครับ แต่ผมขออนุญาตปรับมาเป็นแบบ ภาษาชาวบ้านให้เข้าใจกันง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือ ท้าความไปว่าครอบครัวของน้องเมยเนี่ยจะประกอบด้วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่สาวชื่อคุณเมี่ยง แล้วก็ตัวน้องเมยนะครับ ซึ่งน้องเมยเนี่ยก็สอบติด โรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ด้วยคะแนนสมรรถนะเหมือนมันจะมีสอบวิชาการกับสอบสมรรถนะ ในที่นี้คือน่าจะเป็นแบบวิ่งวิดพื้นซิทอัพอะไรว่ากันไปนะครับ ซึ่งได้คะแนนสูงถึง944 นะครับ แล้วก็ วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ประมาณปี 60 เดือนสิงหานะครับ ก็คือมันจะมีบันไดอยู่บันไดหนึ่งที่แบบห้าม นักศึกษาชั้นปี 1 ซึ่งน้องเมยยังอยู่ปี 1 ใช่ไหมห้ามใช้บันไดนี้ แต่ปรากฏว่า น้องเมยได้รับอนุญาตจากรุ่นพี่คนหนึ่งว่าแบบ หรือว่าเดินไปด้วยกันมันไม่มีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็คือมีการใช้บันไดนั่นแหละ แล้วสุดท้ายก็คือถูกรุ่นพี่ที่เป็น commander ก็คือเหมือนกับมันจะมี ทางความเข้าใจของชาวบ้านอย่างเราก็คือเหมือนได้รับอำนาจจาก ตัวครูฝึกว่ามาเป็นแบบ เหมือนสารวัตรนักเรียนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอมาเจอก็คือกลายเป็นว่า จะลงโทษน้องเมยแล้วน้องเมยก็คงอธิบายแล้วว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้โดยพลการแต่มีรุ่นพี่อนุมัติ แต่ก็กลายเป็นว่ามันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะครับเลยกลายเป็นว่า ตัว commander เนี่ยก็คงไปบอกเพื่อน แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อไรก็ตามที่น้องเมยเจอแก๊งนี้ ก็จะโดนลงโทษตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ช่วงเวลาของการ มีเรื่องมีราวกันเนี่ยมันตั้งแต่สิงหายันตุลาประมาณ3เดือนนะครับ ก็ โดน ลงโทษต่างๆนานานะครับ แล้วก็มันก็จะโดยบางทีน้องเมยก็ไปอ้างกับครอบครัวนะครับ ว่าตกบันได ซึ่งเอาจริงที่บ้านก็คงไม่เชื่อ เพราะผลจากการตรวจร่างกายมันไม่ใช่ แล้วมันก็มีอยู่ครั้งที่มันหนักๆเนี่ยที่แบบน่าจะต้องแอดมิดนะครับน้องเมยก็แบบเหมือนยอมเล่าให้ทางที่บ้านฟังว่าแบบ มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทางครอบครัวเขาบอกว่า จะลาออกไหมเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ลาออกนะครับเพราะเหมือนกับรักสถาบันนี้แล้วก็ทางครอบครัวก็ถามว่าอ้าวแล้วจะเอาเรื่องรุ่นพี่คนนี้ไหมซึ่งทาง น้องเมยก็ยังบอกว่า ไม่อยากเอาเรื่องเพราะว่าถ้าเอาเรื่องขึ้นมาเนี่ย จะทำให้รุ่นพี่คนนี้ ต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็คือหมดอนาคตไปเลยนะก็คือยัง มีใจที่จะห่วงอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบแค่นั้นจนกระทั่งถึงวันที่17ตุลานะครับก็ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ได้รับสายจากทางเหมือนครูฝึก มาแจ้งว่าน้องเมยเนี่ยเหมือนหัวใจล้มเหลวให้รีบมาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็สลับกับสายของทางคุณหมอซึ่งคุณหมอก็เหมือนกับเร่งเหมือนกันว่า น้องหัวใจหยุดเต้นแล้วให้รีบมาแต่ปรากฏว่าวันนั้นรถมันติดมากนะคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไปไม่ทันแล้วพอไปถึงก็เหมือนกับ มีการแจ้งตั้งแต่ประมาณ 16:29 น.แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปถึงประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะครับก็ไปถึงก็ยังมีการแบบทำ CPR คือการปั๊มหัวใจอยู่นะครับซึ่ง แต่สุดท้ายก็คือ ใช้คำว่าน้องก็เสียชีวิตนะครับแต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่า ด้วยความที่ทางครอบครัวมันใช้คำว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่ามันมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายจาก กลุ่มนี้อยู่จากคน2คนกลุ่มคนนี้อยู่อะไรเงี้ย ก็เลย แล้วก็ตามสเต็ปของ การ รับศพเพื่อจะไปทำบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาเนี่ยทางคุณพ่อแกบอกว่าปกติอ่ะมันก็ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งวันแล้วก็สามารถทางญาติก็สามารถรับศพไปได้แต่ของน้องเมยเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ2วันซึ่งก็เหมือนเป็นแบบข้อสงสัย1ข้อของทางครอบครัวนะครับแล้วคราวนี้ ด้วยความที่พอรู้ว่าลูกเสียก็คงมีการดำเนินการที่จะแบบ กำหนดการฌาปนกิจอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ปรากฏว่าพี่สาวก็คือคุณเมี่ยงเนี่ยแกไม่เชื่อว่าน้องแกเสียด้วยหัวใจล้มเหลวมันก็เลยมีการ ถามว่าพิธีฌาปนกิจอะมีการทำไปนะครับแล้วก็ ในอีกแง่นึงก็คือเหมือนกับ ทางคุณพ่อคุณแม่บอกก็มันไหนๆคนเขามากันแล้ว ก็ทำพิธีไปละกันนะครับแต่อีกแง่นึงก็คือมีการนำศพเนี่ยจากโรงพยาบาลแรกนะครับไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อผ่าพิสูจน์และสิ่งที่ไม่น่าตกใจจนเป็นข่าวขึ้นมาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับก็คือ ไม่พบสมองไม่พบเหมือนกระเพาะอาหารกับหัวใจหรือปอดประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอผ่าออกมาเนี่ยเจอแค่เหมือนกับเศษๆแล้วก็ ตัวแบบผ้าซับเลือดอะไรที่อยู่ในร่างน้องเท่านั้นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อหลายปีที่แล้วแล้ว สิ่งที่ทางเหมือนครอบครัวเรียกร้องก็คือแบบอยากคือถามว่า เอาไปทำไมแล้วมันหายไปได้ยังไงแล้วมีสิทธิ์อะไรเก็บไว้นะครับประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาของการแบบ ร้องเรียนและเป็นข่าวใหญ่โตนะครับและสุดท้ายก็คือ ได้มา ได้อวัยวะของน้องคืนมานะครับแต่ทางคุณพ่อก็มีคำถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอันเนี้ยเป็นของน้องจริงๆซึ่ง ก็ มีการส่งไปพิสูจน์นะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกไปแล้วก็ แต่ใช้คำว่าผลที่มันได้มาก็คือใช้คำว่า DNA ไม่พอสำหรับการพิสูจน์ซึ่งเหมือนกับคุณพ่อแม่แกก็แบบอยากเอาไปทำพิธีทางศาสนา เหมือนกับอยากให้ลูกแบบอวัยวะครบ ตามความเชื่อแหละนะครับผมว่านะก็ แต่ทางสถาบันก็บอกว่า ให้ไม่ได้เพราะ เหมือน มันไม่สามารถฟันได้ว่าแบบฟันธงได้ว่าเนี่ยคืออวัยวะลูกคุณก็เหมือนกับ ใช้คำว่าอยู่ในภาวะแบบผมว่าก็คงกระอักกระอ่วนกับด้วย เหตุผลอะไรเงี้ยครับแต่คุณมิ้น วันนี้มีหมอหมูที่เป็นแบบหมอเชี่ยวชาญด้านนิติเวชแกก็บอกว่า เหมือนถ้าทางแพทย์อ่ะ เขาฟันไม่ได้เขาก็ ไม่อยากให้ของผิดคนไปประมาณนั้นนะครับแล้วทางคุณเมี่ยงก็บอกว่าก็เพราะเหมือนกับทางคุณหมอแกก็ให้เหตุผลประมาณว่าด้วยความที่อวัยวะพวกนี้มันแช่ฟอร์มาลีนมาแล้วมันก็เลยทำให้สารฟอร์มาลีนน่ะไปทำให้ผล DNA มันไม่ชัดพอมันไม่ชัดมันก็เลยไม่สามารถแบบบอกได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับประมาณนั้น แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของการแบบ ขึ้นศาลทหารมีการแบบฟ้องร้องเพราะว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่แกมี ใช้คำว่ามีข้อมูลชุดนี้อยู่แล้วแล้วก็จะมีใช้คำว่าผู้หวังดี เดาๆว่าก็น่าจะเป็นเพื่อนรุ่นที่ไม่สามารถ ออกชื่อได้เพราะว่าก็ยังต้องเรียนต่อใช่ไหมต้องอยู่ในสังคมนั้นต่อก็เหมือนกับมีการให้ข้อมูลมาว่า มันมีการทำร้ายร่างกายจริงๆเพราะว่าทางคุณพ่อบอกว่าเนี่ย มันจะมีรอยช้ำที่เดาว่า รวมกับข้อมูลที่ได้มานะมีการใช้แบบถังดับเพลิงเหมือนกระแทกไปที่ ร่างของน้องแล้วมันจะมีรอยช้ำที่ตรงกับผลชันสูตรว่ารอยช้ำจากด้านหน้าเนี่ยมันกระแทกไปถึงด้านหลังนะครับประมาณนั้น ก็เนี่ยมันก็เลยมีการแบบขอหลักฐานและยิ่งคุณพ่อคุณแม่ออกมาเรื่องของ การขออวัยวะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตใช่ไหมก็มันเลยมีการแบบ ขึ้นศาลแล้วก็คุณพ่อแม่ก็บอกว่าก็ หมดเงินไปเยอะมากนะครับกับเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้มันแบบ คืบหน้าแล้วก็มันก็จะมีแบบศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา จนผลที่ออกมาล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือ อีกคู่กรณีนะครับโดนโทษ จำคุก4เดือนปรับ 1.5 15,000 นะครับแล้วก็รอลงอาญาเพราะถือว่ายังเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับก็เลยเป็นที่มาบอกว่า ใช้คำว่าผลการตัดสินที่ทำให้แบบคุณพ่อคุณแม่ใจสลายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ทางพี่หนุ่มก็ถามว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเยียวยาอะไรบ้างหรือเปล่าก็ทางคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าก็ได้แค่เงิน 100,000 บาทนะครับจากตัวสถาบันส่วนอีกคู่กรณี ไม่ได้แม้แต่คำขอโทษหรือการติดต่อมานะครับก็เป็นสิ่งที่แบบ มันก็ไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็ในระหว่างการต่อสู้ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณเมี่ยงเนี่ยซึ่งตอนนี้คุณเมี่ยงแก มีโฟนอินเข้ามาครับเพราะตอนนี้แกอยู่ต่างประเทศแกไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบ สูญเสียลูกนะแต่มันยังมีการคำพูดบั่นทอนจิตใจระหว่างทางในการต่อสู้ด้วยก็คือแบบว่าจากผู้ปกครอง รุ่นอื่นๆที่บอกว่า เพราะมันมีข่าวออกมาว่า คุณเมยอ่ะน้องเมยเสียชีวิตเพราะ หัวใจล้มเหลวเพราะลูกเธอน่ะมันไม่แข็งแรงหรือเปล่าคุณแม่บอกก็ช่วยไปดูผล การสอบสมรรถนะด้วยว่าได้คะแนนสูงอย่างที่เล่าไปนะครับ คะแนนสูงขนาดไหน แล้วก็บอกว่าทำให้แบบสถาบันคือเหมือนโดนผู้ปกครองคนอื่นโจมตีในระหว่าง การที่แบบเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกตัวเองนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคำพูดบั่นทอนของอดีตผู้กำกับที่แบบทำคดีนี้นะครับก็บอกว่า พูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารู้ไหมเนี่ยว่า คดีของลูกคุณเนี่ยทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณไปตั้งเท่าไหร่ซึ่งแบบ ไม่โอเคเลยนะครับแต่เหมือนคนเนี้ยไม่แน่ใจว่าเกษียณหรือลาออกไปแล้วนะครับก็มีการระบุ แบบตัว สถานีที่แบบสำนักงานที่ทำงานอยู่ด้วยนะก็แบบ ไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็วันนี้ที่บอกว่ามีหมอหมูที่เป็นหมอนิติเวชมานะครับก็แกก็ให้ความรู้เรื่องแบบ การปั๊มหัวใจอะปกติอะก็ถ้ามันเกิน30นาทีก็มันปั๊มไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่ที่ปั๊มต่อเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของญาติบางทีเหมือนกับตัวครอบครัวยังแบบอยากให้ปั๊มต่อเผื่อจะมีปาฏิหาริย์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนผลเรื่องของการ ตัดสินเนี่ย ที่บอกว่าทำไมแบบโทษดูเบาจังก็คือแบบต้องย้อนไปดูว่า เพิ่งตอนแรกอะทางหมอหมูแกก็เอะแกก็ใช้คำว่าแกก็สงสัยแกตามคดีนี้อยู่เหมือนกันนะแกบอกทำไมเหมือนโทษมันเบาจังก็คือ ต้องย้อนกลับไปดูว่า สารตั้งต้นของการฟ้องอะมันคือการฟ้องเรื่องอะไรนะครับก็เลยทำให้รู้ว่ามันเป็นการฟ้องว่าการทำร้ายร่างกายและจิตใจแต่มันจะขาดคำว่าทำให้ถึงแก่ชีวิตดังนั้นพอโทษ ทำร้ายร่างกายและจิตใจเนี่ยมันก็เลยโทษมันก็เลยเป็นอย่างที่ออกมาในตามหน้าสื่อว่ามันโดนแค่นี้เพราะมันไม่มีคำว่าถึงชีวิตซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันคือถึงชีวิตเลยนะครับประมาณนั้นเพราะว่า เหมือนกับตัวข้อหาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจตนา อธิบายให้เห็นภาพก็เหมือนกับสมมติ คนคนนึงไปทำร้ายอีกคนคนนึง แล้วยืนมองอีกฝ่ายนึงให้ตุยไปง่ายๆก็อันเนี้ยตั้งใจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตุยแต่ถ้าคนคนนึงไปทำร้ายคนอีกคนนึงแล้วตกใจไปช่วยอันเนี้ยมันก็ยังอยู่ในเจตนาของการแบบทำให้อีกฝ่ายตุยได้นะครับก็มันก็แบบเป็นคำแบบซับซ้อนละเอียดอ่อนในเรื่องของคำในแง่กฎหมายนะครับแล้วก็มันจะมีข้อสงสัยว่าเรื่องของตัวอวัยวะที่บอกว่าโหแล้วกระเพาะสมองมันจะหายไปไหนอะไรเงี้ยก็คือ ทางคุณหมอบอกว่าจริงๆอ่ะเขาตัดไปไม่เยอะนะไม่ได้ตัดไปทั้งแบบทั้งหมดขนาดนั้นก็ เป็นแบบ ข้อน่าสงสัยเหมือนกันว่าและไอ้การที่จะแบบเหมือนเก็บอวัยวะของผู้เสียชีวิตไปเนี่ยมันต้องทำหนังสือยินยอมนะไม่ใช่อยู่ดี ทางหมอจะไปทำได้นะครับมันก็แบบเหมือนเป็น ข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะครับอ่ะแขกรับเชิญท่านหนึ่งคือทนายแก้วนะครับก็ทางทนายแก้วก็อธิบายเพิ่มเติมเรื่องข้อกฎหมายนะครับว่าเมื่อปี 60 นะมันยังไม่มีกฎหมายเรื่องการอุ้มหายหรืออาญาทุจริตนะครับ ซึ่ง ตัวโทษเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าเหมือนกับอันนี้มันจะเป็น โรงเรียนเตรียมทหารมันก็จะเกี่ยวกับราชการซึ่งยุคนั้นมันยังไม่มีกฎหมายอันนี้มันก็เลย ทำให้ เหมือนโทษหรือการดำเนินการนะมันยังไม่ได้รุนแรง หรือครอบคลุมนะครับแล้วก็ที่ข้อสงสัยว่าเอ้าทำไมถึงรอลงอาญาก็ได้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายนะครับว่าถ้าโทษไม่ถึง10ปีเนี่ย ถ้าโทษไม่ถึงประมาณน่าจะ5ปีมั้งครับ5ปีไม่เกิน5ปีเนี่ยรอลงอาญาแต่ถ้าเกิน5ปีขึ้นไปอันเนี้ยก็คือแบบ จะต้องแบบลงอาญาได้เลยนะครับประมาณนั้นอันนี้ที่ผมเข้าใจนะถ้ามีผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ พี่หนุ่มแกก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าอันเนี้ยด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นของเหมือน ขึ้นศาลทหารซึ่งศาลทหารเนี้ยไม่ว่าอัยการหรืออะไรเนี่ยจะเป็นของฝั่งทหารหมดคนนอกจะผู้ปกครองจะเข้าไปยุ่งไม่ได้นะครับแล้วก็แต่ตัวจำเลยที่เป็นจำเลยอ่ะที่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นจำเลยเนี่ยสามารถจ้างทนายที่เป็นพลเรือนเพื่อมาสู้คดีได้ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับที่ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็ เหมือนกับพอมันแทรกแซงทางผู้ปกครองใช่ไหมผู้ปกครองเข้าไป นำหลักฐานที่มีไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับไม่สามารถ มีข้อมูลที่มันจะมีเป็นประโยชน์ได้นะครับก็แล้วมันจะมีคำหนึ่งที่แบบคุณแม่เล่าตอนขึ้นศาลนะครับว่าแบบ ที่คุณแม่เล่าไปตอนต้นว่าแบบที่คำพูดของน้องเมยที่ตอนอยู่โรงพยาบาลนะครับว่าแบบไม่อยาก แกคือเจ้าตัวคงเล่าละเอียดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ที่เจ้าตัวว่า ไม่อยากลาออกกับไม่อยาก เหมือนกับ ให้ข้อเท็จจริงแก่กรรมการเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรุ่นพี่คนนั้นจะโดนออกเนี่ยกลายเป็นว่า คุณแม่แกก็ให้อุทาหรณ์มานะครับว่าอันเนี้ยเป็นข้อเตือนใจของทาง ผู้ปกครองหรือญาติทุกคนเลยนะครับว่าสมมติถ้ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วมันมีข้อเท็จจริงที่ตัว ผู้เสียหายอ่ะพูดอ่ะอัดคลิปไว้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้เพราะพอคุณแม่ขึ้นศาลนะคุณแม่ก็เลยมีแต่คำพูดไม่มีการบันทึกข้อมูลที่น้องเมยเคยพูดไว้นะครับอันนี้ก็แบบก็เป็นความรู้อย่างหนึ่ง ก็ทาง ทนายแก้วแกก็แนะนำนะครับเพราะว่าโอเค เรื่องของสารอาหารนะมันจบแล้วมันชั้นฎีกาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ทางคุณพ่อคุณแม่ยังทำได้ก็คือมันฟ้องได้3ส่วนนะครับส่วนแรกคือฟ้องแพ่งเรื่องของการเยียวยาจากคู่กรณีนะครับอันที่2คือฟ้องหมอเรื่องแบบการปิดบังข้อมูลที่เพราะมันจะมีประโยคที่คุณแม่พูดเหมือนกับว่า ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ก็แบบไปตามหลักฐานด้วยตัวแกเองอ่ะจนคุณหมอท่านหนึ่งแล้วกันนะครับบอกว่า ช่วยแบบเห็นใจหมอหน่อยเพราะหมอลูกยังเล็กแต่คุณพ่อเขาบอกว่าอ้าวเราไม่เห็นใจทางพ่อหรอพ่อเสียลูกไปทั้งคนเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็กับข้อที่3นะครับก็คือ เรื่องของการฟ้องตำรวจซึ่งคุณตำรวจที่ผมพูดถึงนะเหมือนกับว่าทางคุณพ่อคุณแม่แกพยายาม หาหลักฐานเพื่อจะเอาผิดอีกฝ่ายแต่ปรากฏว่าทางตำรวจอะไม่ให้ความร่วมมือปัดตกปัดตกไปหมดอันเนี้ยก็คือสามารถฟ้องคุณตำรวจท่านนั้นได้ใน ข้อหามาตรา157นะครับละเลยการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ สุดท้ายนะครับจะเป็นเหมือนปมของทางคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แบบพี่หนุ่มแกถามว่าอยากพูดอะไรไหมก็เมื่อกี้ก็มีเรื่องของ ตัว ที่แกโดนโจมตีจากผู้ปกครองท่านอื่นว่าลูกอ่อนแอแกก็บอกว่าไม่อ่อนแอเพราะผลสอบออกมามันโอเคมันแบบคะแนนสูงมากกับเรื่องโกหกเรื่องโกหกในที่นี้คือเหมือนอีกฝ่ายบอกว่าน้องเมยโกหกเรื่องขึ้นบันไดซึ่งมันก็มีพยานหรือมีหลักฐานออกมาแล้วว่าลูกคุณแม่ไม่ได้โกหกนะครับกับคุณแม่ฝากเรื่องคลิปที่พูดไปเนาะ สุดท้ายคือปมของ คุณพ่อนะครับก็ คุณพ่อแกมองว่าทุกวันนี้ หนึ่งในผู้ต้องหานะครับสามารถ บรรจุเป็นตำรวจได้ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ ได้เลื่อนยศเป็นเหมือนกับ เหมือนทางคู่กรณีนะครับ ได้บรรจุเป็นตำรวจแล้วก็ได้เลื่อนยศจากผมจำตำแหน่งเป๊ะๆไม่ได้นะจากตรีแล้วก็เลื่อนเป็นแบบเป็นโทได้ซึ่ง ในการเลื่อนยศเนี่ย ไม่มีการแบบใช้คำว่า สืบประวัติหรอว่าเคยมีคดีอยู่ที่ศาลมีเรื่องนี้เกิดขึ้นทำไมถึงแบบปล่อยผ่านมาได้ซึ่งทางคุณพ่อก็บอกว่า แกก็จะไปเรียกร้องต่อนะครับว่าแบบว่า แกเพราะว่าแกมองในแง่ของความเป็นพ่อว่าแบบขนาดตอนที่คุณเป็นนักเรียนแล้ว ครูฝึกให้อำนาจคุณขนาดเนี้ย ให้คุณอำนาจคุณ ในการที่แบบดูแลรุ่นน้องอ่ะคุณยังทำรุ่นน้องเสียชีวิตได้ แล้วตอนนี้คุณเป็นตำรวจที่คุณมีหน้าที่ดูแลประชาชน แล้วคุณมีอำนาจในมือเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วประชาชนจะไว้ใจคุณได้ยังไงในเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย คุณยังไม่แบบแสดงความรับผิดชอบเลยนะครับกับเรื่องสุดท้ายก็คือทางคุณพ่อแกแบบ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่แบบ เวลาแกด้วยความที่แกออกสื่อใช่ไหมมันก็จะมีการเห็นหน้าเห็นตาอะไรเงี้ยทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เหมือนแกแบบแกขอบคุณ ทุกคนที่แบบเจอหน้าแกถึงแม้จะไม่แบบ ไม่รู้จักกันนะครับก็ยังแบบ มาให้กำลังใจมาแบบว่าคุณพ่อคุณแม่สู้นะเป็นกำลังใจให้เนี่ยคือแบบ แล้วก็ <laughs> แกขอบคุณสื่อนะครับแกขอบคุณโหนกระแสขอบคุณทุกคนเลยที่แบบว่า ช่วยทำเรื่องนี้ให้เรื่องมันไม่เงียบเพราะบอกว่าถ้าลำพังแกสองคนกับครอบครัวกับน้องเมี่ยงอ่ะคุณเมี่ยงเนี่ยก็คงแบบสู้ไม่ไหวหรอกแต่ทุกวันนี้ ที่ยังสู้ต่อเพราะว่ามีสื่อ แล้วก็มีกำลังใจนะครับ ก็ <laughs> เห็นไหมเกือบจะไม่รอดแล้ว ก็ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับของครอบครัวน้องเมยแล้วกันนะครับก็ โอ้ย <laughs> ใคร ก็ถ้าเจอคุณพ่อคุณแม่นะครับก็แกก็ไปทักทายแกได้นะครับไปให้กำลังใจแกได้ก็ใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ